สองร้อย ปีเลยเหรอผู้ใหญ่เดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยว่าเมี่ยงที่ผู้ใหญ่บอกสองร้อยปีเนี่ยมันเป็นยังไง Chef X Journey EP นี้นะครับเรามาที่ชุมชนป่าเมี่ยงจังหวัดลำปางครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโหอากาศดีมากเลยทางมาเนี่ยคือแบบรถเลี้ยวขึ้นเนินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตลอดทางครับแต่พอมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้มันเหมือนหมู่บ้านเล็กๆในอ้อมกอดของป่าใหญ่ๆนะดูรอบตัวเนี่ยมีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีลำธารเยอะด้วยนะครับ ใครต้องขอบคุณ TOYO TIRES เหมือนเดิมนะครับสำหรับการที่ให้ยาง Proxes ซี อาร์ วัน ของเราในการเดินทางมาป่าเมี่ยงครั้งนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะแวะไปเช็คลมยางสักหน่อยนะเดี๋ยวแวะกริปก่อนแล้วเดี๋ยวก็ตรงยาวไปเลยการขับรถทางไกลนะครับควรเพิ่มแรงดันลมยางให้เข้าไปมากกว่าเล็กน้อยนะครับประมาณ สองถึงสาม ปอนด์เพื่อจะทำให้ลดการเสียดสีกับพื้นถนนไม่ระเบิดง่ายด้วยนะครับเพิ่มการประหยัดน้ำมันของรถเข้าไปในตัวอีกด้วยครับ เรานัดผู้ใหญ่ไว้น่าจะไปข้างหน้านี้แหละเขามีสะพานข้างหลังไม่เดินนะอยากจะเดินลุยน้ำไปพอมาถึงเรามาเจอผู้ใหญ่ชาญชัยก่อนนะครับเจอน้าประสิทธิ์กับน้ามนัสด้วยนะครับซึ่งทั้งสามคนนี้จะเป็นคนที่นำพาเราไปดูชุมชนป่าเมี่ยงแห่งนี้นะครับชุมชนบ้านป่าเมี่ยงก่อตั้งร้อยสองร้อยปีแล้วนะพืชเศรษฐกิจหลักก็คือเมี่ยงนี่แหละผู้ใหญ่ครับใบเมี่ยงเนี่ยมันมีความเป็นมากับชุมชนนี้ยังไงบ้างครับ
เป็นพืชเป็นวิถีชีวิตเนาะที่ชุมชนทำมาเป็นอาชีพหลักเลยนะครับจากบรรพบรรพบุรุษนะครับ
อืม ใบเมี่ยงเนี่ยมันคืออะไรครับผู้ใหญ่
คือคนเหนือห้องใบเมี่ยงเนาะเป็นชาอีกพันหนึ่งคือที่พันอัสสัมนะครับ
อ๋อผมเข้าใจมาตลอดเลยคนคนภาคกลางใบเมี่ยงมันคือใบชะพูเมี่ยงที่เขากินไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อมาใจครับ
ซึ่งจริงๆความเป็นมาของเมี่ยงสำคัญกับชุมชนยังไงผู้ใหญ่
คือบ้านป่าเมี่ยงบ่ได้มีทำนานะครับ
ครับ
เอาใบเมี่ยงนะเอามาเอาไปขายเอาเงินมาซื้อข้าวซื้ออาหารนะ
จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยชุมชนแห่งนี้เขามีจุดนัดพบกลางหมู่บ้านของเขานะครับที่จะเอาใบเมี่ยงเนี่ยมาแลกกับข้าวสารนะครับแล้วผานัดพบเนี่ยคืออะไรครับเห็นบอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่ผ่านมามีชาวบ้านมารอบนผา
ก็สมัยก่อนนี้เป็น ถนนคนเดินนะครับ ไม่มีทางรถผ่าน
อืม
อันนี้ชาวบ้านก็จะมารอพอวันพระปุ๊บเนี่ยจะมีการนัดหมายกันว่า
อ๋อ
บรรทุกข้าวสารอาหารแห้งมาเพื่อแลกเปลี่ยนทุกอย่างตั้งแต่เสื้อผ้า
ครับ
ข้าวสารอาหารแห้งเด็กเรียนหนังสือก็เกิดจากใบเมี่ยงทั้งหมดครับ
ครับ เรียกว่าเป็นพืชพันธุ์เศรษฐกิจคู่กับชุมชนไปเลยนะนะไปดูได้เลยอาชีพหลักที่นี่เลย
ใช่ครับเป็นอาชีพหลักที่นี่ครับ ครับผมครับ
โอ้แจ๋ว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป ไล่ใบเมี่ยงกันครับตอนแรกนึกว่าจะเดินขึ้นไปที่ไหนได้นะเข้ารถมารับสบายเลย เขาก็พาเราไปเก็บใบชาเนาะหรือใบเมี่ยงนี่แหละวิธีเก็บเขาเก็บยังไงอะแกสอนต้องเก็บใบไหนหรือว่าเก็บได้ทุกใบเลย
เก็บได้ทุกใบเลยวิธีเก็บค่ะมันจะมีอุปกรณ์
นี่ อ่าวิธีเก็บ มีอุปกรณ์อยู่นี่ซึ่งอุปกรณ์การเก็บเขาก็น่ารักมากนะเหมือนปลอกสวมแล้วก็มีใบมีดโกนอยู่ซึ่งต้องใช้ความชำนาญพอสมควรเลยเพราะต้องเด็ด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 เร็วๆถ้าเด็ดไม่ดีก็ต้องเข้ามือเลือดไหลด้วยนะครับอ๋ออ๋อไม่ตัดหมดใบใช่ป่ะนะคือ
ไม่ตัดค่ะตัดตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ
ตัดครึ่งเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะค่ะ
เวลาตัดเนี่ยตัดแค่ครึ่งเดียวแบบนี้เพื่อเขาจะได้อยู่เจริญงอกงามต่อออกไปได้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมก็เก็บเร็วอยู่เนาะ
เหมือนต้นใหญ่อะค่ะต้นใหญ่ต้องใช้เนี่ย
อ่า
สตะขอหน่อง
อ๋อต้นใหญ่ก็ต้องใช้ตะขอเกี่ยวลงมาก่อน
ค่ะเกี่ยวลงมาค่ะ
นี่ครับใช้ตะขอเกี่ยวใบลงมาให้มันเตี้ยๆหน่อยแล้วก็เด็ดต่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้ใบอย่างเงี้ยเขาจะเอาไปนึ่งนะนึ่งเสร็จเขาจะเอาไปรัดรัดให้มันแน่นๆเป็นก้อนๆเนี่ยแล้วลงไปหมักมาเป็นใบเมี่ยงสำหรับการเคี้ยวนะครับอุปกรณ์พวกนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านทั้งนั้นเลยนะครับแม้กระทั่ง
ค่ะ
การตัดการเกี่ยวลงมาให้เตี้ยนะครับแล้วการตัดแบบเนี้ยดูดิ ตัดครึ่งเดียวเพื่อให้เขาแตกงอกออกต่อไปได้แล้วเมี่ยงนี่มันเก็บได้ทั้งปีไหมที่เจสันเพราะ
ประมาณเมษาพฤษภาค่ะ
อ๋อโอเค
ถึง ถึงมกราเนี่ยค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราเก็บใบมันใช่ไหมแต่ถ้าเอาไปทำเป็นชาต้องเก็บยังไงอ่ะ
ค่ะเก็บไป
ถ้าเป็นชาก็จะเด็ดแบบนี้ครับ
อ๋อโอเค ใบเมื่อกี้เขาตัดครึ่งหนึ่งแต่พอมาเป็นชาเนี่ยจะตัดใบอ่อนๆ
นี่ครับ
ไปถึงโคนเลยถึงโคนอย่างนี้เลย แล้วเก็บอันนี้เอาไปตากเพื่อกลายเป็นชาใช่ไหมนะ
ครับครับผม
อ๋อมียอดอย่างนี้นี่
ครับต้องต้องต้องมียอดครับครับ
เนี่ยมียอดอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม เนี่ยมันจะมียอดแหลมๆตรงนี้ครับ ไม่อยากไปทำชาได้ที่จะสอนแล้วอย่างเงี้ยเรามัดปุ๊บเนี่ยแล้วเราผมว่าเอาไปขายเราขายได้เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเราเอาไปนึ่งนึ่งแล้วมัดตอกอีกอย่างหนึ่งนะมัดละสิบบาทอะค่ะ
นี่ดูครับ ได้ใบเมี่ยงมาแล้วนี่ เมื่อกี้เอามาเกี่ยวตัวที่แบบทำให้ต้นไม้มันเตี้ยลงมาเพื่อ เพื่อเราจะเด็ดง่ายๆนะครับยังเอามาเป็นที่หิ้วอันนี้อีก eco friendly จริงๆ พอเก็บมาแล้วเนี่ยเขาก็มานึ่งแล้วก็มาหมักเมี่ยงเมื่อกี้เราเก็บมาแล้วคราวนี้เราหมักเราหมักเพื่ออะไรครับนะ
สำหรับคนที่ต้องการความเปรี้ยวครับเป็นการเก็บรักษาที่
ถนอมอาหารนะ
ใช้ระยะเวลานานครับเป็นการถนอมอาหารด้วยครับ
อืม
นี่ขั้นตอน มักจ้ะ แล้วมาเรียงแบบนี้ค่ะ
อ๋อก็คือเรียงให้แน่นใช่ไหมครับ
เจ้า
ไม่แน่เนี่ยมันมันจะเสีย
อ๋อไม่เสียครับนะ
ไล่ อากาศออก
อากาศออกให้หมด
เพราะว่าเพราะมันเต็มนี่ก็เอาน้ำเขาใส่น้ำที่เขากองไว้ปุ่นอ่ะเจ้า
ไปได้
ใส่น้ำให้มันเต็มเลย
อ๋อแล้วหมักนานเท่าไหร่ครับนะปกติ
ประมาณถ้าจะให้มันดีก็เดือนจ้ะ
เสร็จแล้ว หลังจากที่หมักไปเดือนครึ่งก็จะได้อันนี้ออกมา
เจ้า
ซึ่งอันเนี้ยเขาจะมาจิ้มเกลือแล้วก็กินโหหยิบเยอะๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ นานๆกับปอๆกันนั่นแหละครับ
แล้ววัฒนธรรมแบบเนี้ยคือทำมากันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับนะ
โอ้อันนี้กินกันมาประมาณเป็นสองร้อยปีแล้วครับ
โอ้ยสองร้อยปีเลยเหรอ
จากการครับการ จากการเล่าของบรรพบุรุษครับ
อืม
ถ่ายทอดจากคนสู่คนจากรุ่นสู่รุ่นกินกันไหมเอี้ยครับกินหลังอาหารนะครับ
กินหลังอาหารเหมือนช่วยย่อยเพื่อเพิ่มความสดชื่นนะครับใบเมี่ยงหมักๆมาบี้ๆเนี่ยแล้วมากินกับเกลือทะเลเป็นเม็ดนะครับเคี้ยวจนมันเละๆเพราะจริงๆในใบเมี่ยงมีคาเฟอีนอยู่นะครับก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันสดชื่นนะครับมีหวานก็มีเปรี้ยว เอออันนี้น่าสนใจดีอะเฮ้ยผมว่ารสชาติไม่ได้แย่นะอร่อยดีอ่ะเดี๋ยวลองป้อนตากล้องหน่อย
เป้าเป้าขั้วนะ
พี่โอ๊ตจะกินชัวร์
หนาวที่สุดคือบนยอดดอย แต่ที่ชาวบ้านรอคอยแขกไม่เข้ามาหนาวกว่าถึงขั้วหัวใจเลย ธรรมชาติบริสุทธิ์สุดน้ำทิพย์ อยู่ไกลลิบดงป่าสง่าสี น้ำปานไหลใสสะอาดปราดราคี บนดอยมีโอโซน สูดโดนใจครับ อย่าลืมแวะขึ้นมาเยี่ยมมาแอวบังเด้อบ้านป่าเมี่ยงหมู่ที่เจ็ดตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับ
เวลาทำกินใบเมี่ยงพร้อมกับสูบบุหรี่ที่ทำจากใบตองอ่อนนะครับซึ่งเป็นบุหรี่โบราณเลยซึ่งดูแล้วน่าจะแรงมากๆเลยนะครับซึ่งผมนึกว่าจริงๆไม่มีใครสูบแบบนี้แล้วเพราะเราเข้าใจว่าอันนี้มันคือเหมือนหมากพลูไว้ไหว้พระสมัยก่อนแต่ว่าที่เนี้ยก็ยังมีคน สูบยากับเคี้ยวใบเมี่ยงอยู่อันนี้คือใบตองนะครับแล้วเราเลือกเฉพาะตรงอ่อนๆมามวนเป็นบุหรี่ซึ่งภาษาเหนือเขาเรียกว่าตองตองบุหรี่นะ
ใบตอง เจ้า ตองบุรี
ตองบุหรี่
ตอง
อ๋อเพื่อใบอย่างนี้ออกมา
เจ้า
อันนี้มันคือใบอ่อนๆใช่ไหมแม่
เจ้าใบอ่อนๆเราจะเอาไปจ่าปุด
จาปุด
จ่าปุด
จาปุดแปลว่าอะไร
เนี่ยเจ้าฮะเอ๊ะนะ
นู่น ปุ้นไปว่านู่น
ปุดแปลว่านู่นคุณแม่แล้วตกลงจาแปลว่าอะไร
เออ เนี่ย จ่าน่ะ
จา
จ่า เอาละเอียด
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปส่งไปตรงนู้น
นั่นนั่น
เอาไปจาใช่ไหมแม่
ไปจ่า
อ๋อโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจากันยังไงดีกว่าแล้วตอนนี้เราได้ใบนี้มาแล้วนะอันนี้เราต้องทำยังไงกับมันจาจาคืออะไร
ไอ้จ่ามาเรียกไงนี่ไง
อ๋อโอเค อ๋อคือเอาถุงถุงทรายป่ะครับนะอย่างเงี้ย
ดูซ้าย
ถุงทรายใช่ไหมแล้วเอาใบอันเนี้ยวางไว้ข้างใต้อะครับนะ
ซ้าย ซ้าย ไม่
อ๋อจะมันแห้งอย่างนี้เลย
มันแห้งนี่
ก็คือจริงๆแล้วเอาใบนี้แล้วมาจ่าจ้าก็คือเอาถุงทรายที่แบบข้างล่างเนี่ยเป็น
เออ เป็นไฟ
เป็นถ่านถ่านอย่างเงี้ยนะให้มันร้อน จนมันแห้งอย่างนี้เลยนี่ โอเค นะเสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อครับเอาไปมวนต่อเหรอ
ไปมวนมวนต่อ
โอเคย้อนกลับไปนวลนู้นใหม่พอม้วนมาเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะก็คือถ้ามีหลายๆใบแล้วก็ม้วนเก็บไว้แบบนี้เลย
อย่างไรท่านก็มี
นะครับ จะใช้เมื่อไหร่ก็มาม้วนกับยาสูบ
แม่
อ่าแล้วก็สูบเข้าไปนะครับออกมาเป็นยาสูบก็เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
นี่จริงๆแล้วนอกจากประโยชน์ใช่ไหมนะนอกจากเอามาสูบแล้วเนี่ยเขาเอาไป ห่อกะละแมใช่ไหมห่อกะละแมนะครับนี่ที่ไปรู้เลย
ใช่ครับผมครับ
ที่เป็นร้อยก็มีอ้าย
พอพูดปุ๊บคุ้นปั๊บคุ้นปั๊บเลยเอามาห่อกะละแม
ครับ
ไปดีมาดีนะแม่เนอขอบคุณกูกูกูคนนะแม่เนอโจกดีนะแม่เนออายุมันยืนยาวฮิฮือปันมาหาฮือปันใดเงินคำใจใจอันใดก็ขอให้ไหลหลังเทมาเนอแม่เนอปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะแม่เนอ
เขาพาไปดูวิธีการทำกาแฟโบราณนะครับจริงๆก็เพิ่งเคยเห็นการคั่วกับเตาฟืนแบบนั้นนะแล้วก็น้าคนหนึ่งเขานั่งหมุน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 ไปเรื่อยคั่วอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้มีเครื่องไฮเทคอะไรใช้ความรู้สึกเอาเนี่ยนะมันได้ต้องฟังเสียงใช่ไหมว่ามันแตกแป๊ะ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 
ครับ
แล้วลูกไอ้คั่วอย่างเงี้ยใช้เวลานานมากกว่าจะคั่วเสร็จอะไรเงี้ย
ประมาณไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้านาที
สี่สิบห้านาทีคั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวชงเสร็จมาใส่กระบอกนี้แล้วก็ใส่หลอดไม้นี้เป็นธรรมชาติหมดเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยที่เนี่ยทำเมี่ยงเป็นหลักใช่ไหมนะชื่อป่าเมี่ยงใช่ไหมแล้วได้กาแฟเริ่มเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เจ้าทำเองเป็นรัก เจ้า น่าจะปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะเจ้าการหลวงแนะนำมาเจ้า
อ๋อเป็นโครงการหลวงนำเข้ามาเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนใช่ไหมครับแล้วกาแฟเนี่ยจะออกเฉพาะหน้าแล้งปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาก็จะมีรายได้ตลอดทั้งปีเมี่ยงหน้าฝนถึงหน้าหนาวกาแฟมาเติมตอนหน้าร้อนนะครับเพราะงั้นก็ที่นี่ก็มีทั้งกาแฟทั้งเมี่ยงปนอยู่
เจ้า
ในชุมชนบ้านป่าเมี่ยงแห่งนี้นะครับนอกจากเขาจะรณรงค์ให้ปลูกใบเมี่ยงแล้วก็ยังรักษาวัฒนธรรมของป่าเมี่ยงเนี่ยอยู่เขาก็พยายามเอาเอกลักษณ์ของชุมชนของเขาซึ่งก็คือใบเมี่ยงเนี่ยมาทำอยู่ในอาหารในการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างถิ่นด้วยนะครับซึ่งนี่นะเราจะทำเมนูอะไร
ทอดหนอนใบชาค่ะ
ทอดหนอนใบชาก็คือทอดหนอนใบเมี่ยงนี่เองนะครับซึ่งเขาจะเอาหมูสับเนี่ยแหละมาปรุงรสนะครับแล้วเอาใบเมี่ยงหรือใบชาที่เขาเรียกกันเนี่ยมาห่อให้มันเป็นรูปหนอนก็เลยเรียกว่าการทอดหนอนใบชา เออครับอันเนี้ยเอาไว้ทำอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าชาจ้อย
ชาจ้อยอืมข้างในมันคืออะไรครับนะ
มันหมกเป็นหมูเหมือนกันค่ะ
เป็นหมูเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งก็คือลักษณะเดียวกันแหละแค่เปลี่ยนรูปทรงมันใช่ไหมก็คือเมื่อกี้ตัวหนอนใบชาครับเป็นปรุงรสหมูธรรมดาแต่อันนี้เป็นหมูสับใส่พริกแล้วค่อยมาห่อเป็นสไตล์นี้ซึ่งเอามาทอดเหมือนกัน
มาทอดเหมือนกัน
โอ้ เททุกอย่างลงไปน้ำมันจะพุ่งขึ้นมาครับเราต้องระวังเพราะใบไม้เนี่ยหรือใบเมี่ยงใบชามีความชื้น ต้องค่อยๆทอดนะครับคือจริงๆนะใบเมี่ยงครับนอกจากจะเอามามีประโยชน์ของตัวมันเองแล้วเนี่ยเขามาทำอาหารประโยชน์ได้หลายอย่างนะซึ่งจริงๆนะผมว่า เวลาเขามาประยุกต์กับอาหารแบบนี้มันทำให้อาหารธรรมดาพวกหมูพันก้อนทอดมันดู น่าสนใจมากขึ้นนะครับเนี่ยพอทอดมาแล้วเป็นแบบนี้ อืม อร่อยนะ คือความฝาดของใบเมี่ยงมันไม่อยู่แล้วอะมันแบบมันเหลือเหลือก็เหลือนิดเดียวอะไรเงี้ย แล้วที่สำคัญคือกรอบมากเลย อืมอร่อยอ่ะ แล้วก็มียำใบเมี่ยง มีไข่เจียวใบเมี่ยงอีก เพราะงั้นเนี่ยใบเมี่ยงก็แทรกซึมอยู่ในทุกอย่างที่เป็นอาหารของเราในวันนี้นะครับ ชุมชนบ้านป่าเมี่ยงแห่งนี้นะครับ แล้วตัวอาหารเองเนี่ย ก็เข้ากันแบบไม่ได้มีอะไรเคอะเขิน เพราะงั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าทั้งยำทั้งหนอนใบไหมทอดทุกอย่างเนี่ยเข้ากันได้เป็นอย่างดี เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราคืนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆที่ป่าเมี่ยงเนี่ยครับที่พักเนี่ยจะใช้เป็นบ้านของชาวบ้านนะครับ แล้วดูวิวทิวทัศน์รอบๆทุกคนครับดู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  กล้องมองไปตรงนี้ปุ๊บ น้ำตกติดน้ำตกลงไปเลยนะครับอยู่กลางเรียกว่าอยู่กลางป่ากลางเขาเลยทีเดียว ซึ่งสนิทกับธรรมชาติมากเลยเรียกได้ว่าอยู่ท่ามกลาง ป่าเขาจริงๆนะครับ ถ้าอากาศเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งตรงนี้ก่อฟืนตรงนี้หน่อยนะครับ ให้มันอุ่นๆนิดนึง บางวันเนี่ยคุณลุงเขามาเล่นดนตรีเหนือให้เราฟังด้วย เพราะงั้นเนี่ยเรียกได้ว่าสบายมากๆเลยทีเดียวนะครับ ที่นี่ชื่อบ้านพญาวัง พักได้หลายคนเลยนะครับ คนละห้าร้อยห้าสิบบาท รวมอาหารเช้า รวมอาหารเย็นด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเรียกได้ว่าจ่ายห้าร้อยห้าสิบแต่ละคนคุ้มแน่นอน
บ่าวเคินอย่างเฮานอนาย บ่าวเคินอย่างเฮานอนายไปเอวทางใดเท่าบ่เคย
ชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนที่ต้านต้องมา เพราะว่านอกจากความน่าสนใจของตัวใบเมี่ยงแล้วเนี่ยยังมีความสวยของวิวทิวทัศน์ต่างๆ อีกนะครับ อากาศนี่ดีจริงๆนะครับ ใครอยากมาพักอยู่เงียบๆแบบ slow life แบบนี้ ก็ มาที่บ้านป่าเมี่ยงได้ รวมถึงคนที่สำคัญเลย เพราะว่าคนในชุมชนเนี่ยทำให้ทุกอย่างดูน่ารักขึ้น ดูน่ามามากขึ้นนะ แล้วเขาก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยนะ ใครต้องขอบคุณ TOYO Tires นะครับสำหรับการที่ให้ยาง Proxes ซี อาร์ วัน ของเราในการเดินทางครั้งนี้นะครับ TOYO Tires พาเรามาถึงอย่างปลอดภัยเหมือนเดิมนะครับเพราะงั้นต้องขอบคุณ TOYO Tires มาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วฝากทุกคนด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจ TOYO Tires Thailand ด้วยนะครับ ไป unseen ที่ไหนเนี่ยรับรอง TOYO Tires พาไปถึงแน่นอนครับ ตอนนี้ TOYO Tires มี ไลน์ Official แล้วนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือ แอด ไลน์ Official Account TOYO Tires Thailand บอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆ และกิจกรรมสุดพิเศษรอเพื่อนๆอยู่ครับ
Toyo Tires.